โรงเรียนป่าแดงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่หก ตำบลหัวงม อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ คน บุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน ได้แก่ ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน ครูจ้างสอน สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่กสทช หนึ่ง คน โรงเรียนป่าแดงวิทยาได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้ดำเนินการตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธมาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมประจำวันที่ส่งเสริมพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถกินอยู่ดูฟังเป็น คือใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์แท้จริงของชีวิต มีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข และยั่งยืนต่อเนื่อง ทำให้ได้มาซึ่งเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีคุณธรรม นำวิถีประชาธิปไตย ใส่ใจปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีวินัย ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนป่าแดงวิทยา บริหารสถานศึกษาโดย นายวิชาสมบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางวิธิดาตาวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า จัดการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม พัฒนาผู้เรียน มีคุณธรรม นำความรู้ เคียงคู่วัฒนธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบริหารจัดการสี่กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยขับเคลื่อนการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม ป่าแดงโมเดล ตามกระบวนการวงจรคุณภาพเดมมิง ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ได้ขอให้สถานศึกษาทุกแห่งมีความพร้อมในทุกๆด้านให้มากที่สุด ทางโรงเรียนป่าแดงวิทยาจึงได้จัดการประชุมเตรียมความพร้อมครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อรับทราบนโยบายการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อหาแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกัน ทางโรงเรียนได้แต่งตั้งครูประจำชั้น ประจำวิชา เตรียมหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่ ครูผู้สอนเตรียมสื่อการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ จัดเตรียมโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน เพียงพอกับจำนวนนักเรียน โดยดำเนินการแล้วเสร็จก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ในวันแรกที่เปิดเรียน นักเรียนได้รับอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมโรงเรียนที่เพียงพอ โรงเรียนป่าแดงวิทยาได้จัดทำแผนด้านความปลอดภัยในทุกมิติ เช่น การรับส่งนักเรียน อาคารสถานที่แข็งแรง ระบบไฟฟ้าปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ให้สะอาดร่มรื่นสวยงามเป็นระเบียบ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองร่วมกันพัฒนาโรงเรียน เพื่อสร้างความปลอดภัย และเตรียมสถานที่เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการขยะโดยการแยกขยะทั้งในห้องเรียน ในโรงเรียน และสร้างเตาเผาขยะไร้ควัน
อย่ารอช้าอนาคตที่สดใส รวมพลังสามัคคีมีน้ำใจ
เตรียมความพร้อม ตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องเล่น สนาม โรงอาหาร ห้องสุขา ที่แปรงฟัน สะอาด ปลอดภัยพร้อมใช้งาน
เพื่อศักดิ์ศรี รวมพลังเลือดแดงขาวสามัคคี เป็นคน
ห้องผู้อำนวยการ ห้องพักครู ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ เป็นระเบียบ มีการสร้างกลุ่มไลน์ผู้ปกครองทั้งโรงเรียน และกลุ่มไลน์ผู้ปกครองแต่ละชั้นเรียน มีเฟซบุ๊กและเว็บไซต์ เพื่อแจ้งข่าวสาร แสดงความคิดเห็น และประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึง
วันหน้า อย่ารอช้าอนาคตที่สดใส
จากการดำเนินการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ส่งผลให้การเปิดเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ราบรื่น เป็นการเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสุข ผู้ปกครองชุมชนมีความมั่นใจที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนป่าแดงวิทยา